วันนี้จะมาพูดถึงแหล่งที่มาของเงินกับวิธีการใช้เงินเขาเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนบอกว่ามันมีงานวิจัยเยอะนะที่บอกว่า คนที่เอาได้เงินมาโดยไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ unethical นะฮะ มักจะใช้เงินง่ายกว่า แล้วก็บริจาคเงินอะไรพวกนี้ง่ายกว่าด้วยนะครับไม่ใช่แค่ว่าใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายกว่านะแต่ถ้าพูดถึงแบบบริจาคเงินให้คนอื่นอะไรแบบนี้ก็ยินดีจะให้มากกว่าด้วยนะครับเขาก็เลยทำการทดลองว่าจริงๆเนี่ยที่มาของเงินเนี่ยนะฮะมันสำคัญกับวิธีใช้หรือว่าสัมพันธ์กับวิธีใช้จริงไหมนะฮะแล้วมันมีสิ่งที่เรียกว่าการฟอกเงินในทางจิตวิทยาด้วยนะเขาเริ่มต้นอย่างนี้เขาบอกว่าเงินเนี่ยมันเหมือนเวลาเราได้เงินมาเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า mental accounting นะครับซึ่งมันจะไปกำหนดเรียกว่าข้อจำกัดในการใช้เงินก้อนนั้นนะฮะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเงินที่คุณได้มาจากเงินเดือนอย่างเงี้ยนะฮะหรืออะไรที่มันเป็นแบบที่มันชัดเจนตรงไปตรงมาคุณต้องทำงานเพื่อได้มาเนี่ยนะฮะแล้วคุณก็รู้ว่ามันจำเป็นต่อการใช้ชีวิตคุณเนี่ยนะฮะแล้วคุณก็ใส่มันไว้ในสมมติ saving account ก็คือบัญชีออมทรัพย์แบบนี้ไอ้พวกนี้นะฮะมันก็จะมีข้อจำกัดในการใช้เยอะในเวลาเราสมองเรา มันจะแบบเฮ้ยห้ามใช้ entertain เยอะนะเดี๋ยวจะไม่พอเดี๋ยวเงินไม่พอจ่ายค่าบ้านอะไรเราจะระวังนะฮะเทียบกับเงินที่ได้มาจากลอตเตอรี่สมมุตินะได้มาจากได้ลอตเตอรี่มาหรือว่าได้อะไรที่มัน unexpected อยู่ดีๆ มีมรดกจากเจ้าคุณป้าที่ไม่เคยเจอกันมา50 ปีได้มา อันอย่างนั้นอาจจะใช้ง่ายกว่า นักวิจัยเนี่ยเขาเลยสนใจว่าเอ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าแหล่งที่มาของเงินเนี่ยมันเป็นระหว่าง unethical กับ ethical คือ unethical ก็คือมาจากแหล่งที่ไม่ค่อยถูกต้อง หรือว่ามีไม่ถูกต้องในเชิงศีลธรรมเท่าไหร่กลับมาจากอันที่มันถูกต้องในเชิงศีลธรรมเนี่ยนะแล้วมันจะส่งผลต่อพฤติกรรมในการใช้เงินของเราหรือเปล่านะฮะเขาก็เลยทำการทดลองอันนี้ครับเขาบอกว่า กลุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะจะได้รับเงิน 20 ดอลลาร์ จากการโกหก คือโกหกก็ได้เงิน 20 ดอลลาร์ อีกกลุ่มหนึ่งพูดความจริงถึงจะได้เงิน 20 ดอลลาร์ ก็คือเราก็สามารถอนุมานได้ว่ากลุ่มที่โกหกเนี่ยเป็น unethical แล้วกลุ่มที่พูดความจริงเป็น ethical นะครับ ทั้งสองเนี่ยได้เงิน 20 ดอลลาร์เหมือนกันนะแต่ว่ากลุ่มที่โกหกเพื่อได้เงิน 20 ดอลลาร์เนี่ยมีแนวโน้มนะฮะตั้งใจฟังนี้ดีๆนะ มีแนวโน้มที่จะบริจาคเงินให้กับสมาคมหรือว่ามูลนิธิที่ทำงานพวก charity ต่างๆเนี่ยมากกว่า เริ่มโยงภาพในหัวเห็นไหมผมเคยพูดใช่ไหมว่าไม่ใช่ทุกคน แต่คนที่ทำบุญอะไรเยอะๆเนี่ยนะฮะบางทีมันเป็นเรื่องเนี้ยเพราะที่มาของเงินบางทีมันไม่ถูกต้องขอเน้นในคำว่าไม่เหมารวมนะฮะทีนี้เขาทำการทดลองลึกลงไปอีกเขาเรียกว่า laundering lottery คืออะไร คือตอนนี้เขาให้ผู้เข้าร่วมทดลองทุกคนเนี่ยเอาเงิน 20 ดอลลาร์เนี่ยเข้าไปในลอตเตอรี่แบบปลอมๆใช้คำนี้ ลอตเตอรี่อันนี้เนี่ยลักษณะของมันเนี่ยไม่เหมือนลอตเตอรี่ทั่วไปก็คือว่าคุณใส่เงินเข้าไป 20 ดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสประมาณ 95-97% ที่คุณจะได้20ดอลลาร์กลับเข้ามาพูดง่ายๆคือว่าเกือบทุกคนที่ใส่เงินเข้าไปจะได้เงินจำนวนเดิมกลับเข้ามาคราวนี้นะฮะปรากฏว่าคนที่โกหกแล้วได้20ดอลลาร์ แล้วเมื่อกี้ยินดีบริจาคเยอะใช่ไหมคราวนี้ไม่ยินดีบริจาคแล้วหรือยินดีบริจาคน้อยลงเยอะมากๆเพราะคราวนี้ไม่รู้สึกว่าเงิน20ดอลลาร์นี้แหล่งที่มาไม่ถูกต้องแล้วอะเพราะว่ามันเข้าไปในลอตเตอรี่แล้วอะมันก็เหมือนกับถูกฟอกเงินไปเรียบร้อยแล้วเขาลองอีกอันหนึ่งนะฮะบอกว่าอ้าวคราวนี้เอาใหม่ให้15ดอลลาร์จากการโกหกนะฮะ แล้วก็ให้อีก5ดอลลาร์นะครับ จากการทำอะไรที่ถูกต้องอาจจะเป็นการพูดความจริงก็ได้นะฮะแล้วก็มี condition ว่าจะใส่เงิน15ดอลลาร์กับ5ดอลลาร์ในซองเดียวกันหรือแยกซองกันเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรวมเงินก้อนนี้เข้าไปด้วยกันหรือทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันถูกรวมด้วยกันเนี่ยนะฮะเงินนั้นจะกลายเป็นเงินที่คนได้รับรู้สึกว่ามาแบบถูกต้องทันทีแม้ว่าไอ้ส่วนที่ถูกต้องจะเล็กกว่ามากก็ตามแล้วเขาก็สรุปแบบนี้บอกว่าไอ้แหล่งที่มาของเงินต่อความรู้สึกของการใช้ของเราเนี่ยมีผลมากๆนะฮะอาจารย์อเล็กซ์เนี่ยสรุปบอกว่าสมมุติว่าเขาอ่ะขายอาวุธสงครามหรืออะไรประเภทนั้นอ่ะธุรกิจสีเทาสีดำในขณะเดียวกันเขาก็เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยคู่กันนะครับแล้วเงินมันมารวมๆกันเขาจะรู้สึกว่าเงินอ่ะมันไม่ได้ผิดอะไรมากเพราะมันมีไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมาช่วยมันเป็นเหมือนกรณีคุณเอาเงิน15ดอลลาร์กับ5ดอลลาร์15ผิด5ถูกเนี่ยมารวมกันคุณก็จะรู้สึกว่ามันถูก